สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะมาพบกับพี่สุนะคะ in Ireland นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ มาเดินออกกำลังกายมาเดินเที่ยวที่เขาเรียก canal นะคะ เป็นแม่น้ำนะคะ ในประเทศไอร์แลนด์นะคะ วันนี้ไม่มีแสงอาทิตย์นะคะ มีฝนเล็กน้อยนะคะ อากาศดีนะคะ ไม่มีลมนะคะ อากาศไม่หนาวมากนะคะอ้าวนี่นะคะเป็นแม่น้ำนะคะ แม่น้ำเล็กๆนะคะ ที่มีคนมาเดินเล่นเดินออกกำลังกาย วิ่งออกกำลังกายกันนั่นเองนะคะ เพื่อนๆจะเห็น ต้นไม้นะคะ สีเขียวแล้วก็ต้นไม้ที่ไม่มีใบนะคะ เสียงนกเล็กๆเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆกันค่ะ หนาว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 พอสมควรนะคะ แต่ไม่หนาวมาก ตรงนี้ก็เป็นต้นไม้ใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะ ใบร่วงหมดแล้วนะคะ หน้าหนาวนะคะ ก็ไม่มีใบนะคะ ต้นไม้ได้ยินเสียงนกไหมคะ ตอนนี้เราก็มาถึง canal นะคะ หรือว่าเหมือนฝายน้ำล้นบ้านเราเลยนะคะ Waterfall in the canal นั่นเองนะคะนี่นะคะ อากาศน่าเดินเล่นค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นเมือง Longford นะคะ ในประเทศไอร์แลนด์ค่ะ
Freezing cold.
เราก็จะเห็นน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะเดินเล่นนะคะ เดินออกกำลังกายไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนั้นที่เห็นน่าจะเป็นโบสถ์นะคะ แหลมๆนั่นน่ะ บรรยากาศดีนะคะ เดี๋ยวเราเดินผ่าน ทางนี้ไปนะคะ โอเคเลยค่ะ บรรยากาศดีนะคะ อันนี้เป็นอุโมงค์นะคะ <laughs> อุโมงค์เล็กๆนะคะ เดินไปเรื่อยๆ โอ้เนี่ยค่ะ น้ำนะคะก็จะไหลไปนะคะ เป็นแม่น้ำนะคะ เป็นน้ำตกเล็กๆนะคะ โอ้ beautiful นะคะ น้ำก็ใสดีนะคะ ใสมากเลย สดชื่นค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วเราพอเราเดินไปอีกนะคะ เราก็จะเห็น เนี่ยค่ะ น้ำตกเล็กๆนะคะ beautiful นะคะ สวยงามมากนะคะ แล้วบรรยากาศดีมากเลยนะคะ ต้นไม้ที่ไม่มีใบนะคะ ก็จะมีคนมาเดินเล่นนะคะ เนอะสวยงามค่ะ อันนี้เป็นต้นแบล็คเบอร์รี่นะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะแบล็คเบอร์รี่จะขึ้นตามถนนแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ไม่ใช่ช่วงหน้าแบล็คเบอร์รี่นะคะ ช่วงหน้าแบล็คเบอร์รี่นี่ก็จะประมาณเดือนตุลานะคะ เพื่อนๆ เราสามารถเก็บกินได้แบบฟรีๆเลยค่ะ หวานดีด้วยนะคะ เดี๋ยว เราเดิน ดู นี่ กันต่อนะคะ บรรยากาศ ช่วง หน้าหนาวนะคะในประเทศไอร์แลนด์นะคะ ต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยค่ะ ประเทศไอร์แลนด์เนี่ยเป็นพื้นที่สีเขียวเยอะมากนะคะ ต้นไม้ใหญ่ๆก็เยอะเลยนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ มีฝนโปรยหน่อยๆนะคะ ตอนนี้ฝนกำลังปรอยๆนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศดีนะคะ บ้านเมืองเขาก็สะอาดนะคะ ตรงนู้นจะมองเห็นโบสถ์ได้ชัดเจนนะคะ โบสถ์ประจำ Longford นะคะ ก็มีโบสถ์ทุกที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโบสถ์ใหญ่โบสถ์เล็ก เหมือนบ้านเรามี วัดนั่นเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะวันนี้มีแดดตอนเช้านะคะ แต่ตอนนี้ประมาณ บ่ายโมงนะคะ อ๋อไม่มีแดดแล้วนะคะ ตรงนู้นก็จะมีเขาไว้เดินเล่นเหมือนกัน อันนี้
What?
They go walk to
Yeah, we can go down that way. Yep.
โอเคนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปเดิน กันฝั่งนู้นอีกนะคะ
The Ginky Mai Keng barriers in the Grand Canyon.
Yeah.
And that's just for a bridge. And look how keng it is, how much steel.
Yeah. นะคะ
That
อันนี้เป็นการป้องกันนะคะ เป็นการ protect นะคะ เป็น barrier นะคะเขาเรียกbarrier เป็นพวก เขาเรียกอะไรนะ เป็นรั้วกั้นนะคะ ที่แข็งแรงนะ
No, when they build it, they build it to last
คะ เราไม่ต้องกลัวว่าเราจะ ร่วงลงไปนะคะ เขาค่อนข้างให้ความสำคัญกับความปลอดภัยมากนะคะ safety นะคะ ตรงนั้นนะคะเห็นพื้นที่เขียวๆ
No, way.
เนี่ย
Oh, we can walk along here.
เป็นแบล็คเบอรี่นะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ไม่ใช่ฤดูของแบล็คเบอรี่แล้วนะคะ
No blackberries left.
<laughs> ก็มีคนตกปลานะคะเนี่ยค่ะก็ตกปลาเล่นนะคะ นี่เป็นหญ้าเขียวๆนะคะ ตอนนี้ฝนตกนะคะ
There's a fish in there. Yeah, just small. Get him.
ตอนนี้น้องมายาก็ขอตัวไปเล่น สนามเด็กเล่นนะคะ ก็ให้เข้าไปก่อนนะคะ เราก็เดินกันไปเรื่อยๆเงี้ยค่ะ บรรยากาศนะคะถึงจะมีฝน rainy
Ah,
yeah
bitten.
<laughs> rainy นะคะ เหมือน sprinkler
Sprinkler, sprinkler.
yeah same sprinkler บ้านเรานั่นเองนะคะ ก็จะมีคนนะคะเข้ามาเดินเล่นนะคะ เดินออกกำลังกายเนาะหน้าหนาวนะคะ ที่นี่
My now.
ไม่หนาว หนาว for me <laughs>
Now for Coon, my now for me.
สามีบอกว่าไม่หนาว for ฉันนะ มันหนาว for คุณนั่นแหละ <laughs> เนี่ยค่ะต้นไม้นะคะเนี่ยถ้าถ่ายรูปนะคะจะสวยงามมากนะคะ เป็นต้นไม้ผลัดใบอะค่ะ เวลาที่แสงแดดนะถ้าถ่ายรูปช่วงมีแดดนะคะ จะสวยงามมาก โอ้นี่เราผ่านตรงนี้นะคะ สวยมากเลยเขาทำกำแพงนะคะ เหมือนปราสาทเก่าๆนะคะ
In summertime, people will take picnics here and things like that.
นะ คะในช่ว
Like when the grass is dry and dry,
ง summer time นะคะ ก็จะ
people just go picnic.
ปิกนิกได้นะคะตรงนี้ Oh, she want <laughs> she want to go.
Yeah, I said go.
Yeah, she loves us.
Yep. Part monkey.
Part monkey.
50% monkey.
<laughs> โน่นนะคะ ก็น้องมายาชอบที่จะเล่นพวกนี้นะคะ
<laughs>
อ๋อโอเค ได้ Good job <laughs> สนุกนะคะ
It's a new one.
อ่าฮะนะคะเนี่ยค่ะ
New.
ชอบนะคะ ชอบเล่นแบบนี้เนาะก็ตอนนี้เขาก็
That's your dog poop.
<laughs> เนี่ยค่ะ
No, that's your ma poop.
เนี่ย
If your ma poop, pick it up, put it in that bin.
นี่ หมา poop นะคะ <laughs> ก็ถ้าเกิดเราพาสุนัขมาเดินเล่นนะคะ เราก็ต้องรับผิดชอบสุนัขของเราด้วยนะคะ
It's people, Kitty, it's my house, so if you let your dog poop and walk away. You think you loso.
Yeah.
You have to pick up your poop in a bag, put it in the bin.
Yeah. Yeah นะคะ
Keep it swai for everybody.
นะคะ เราต้องรักษาความสะอาดนะคะ เพื่อความสวยของสำหรับทุกๆคนนะคะที่มาพักผ่อนด้วยนะคะ What is yeah, same not the
The sign. So the sign says, clean after your dogs.
yeah. อ่า
Don't let them shit. And keep your dog on a leash.
อ่า
You're not allowed to let it run round like a ting-tong.
อ่าโอเค
Keep control. Or if they catch you, it's Roy has a bureau. If the park
อ่า
worker
yeah.
sees your dog shit and you don't clean it up,
Yeah.
or he sees your dog my leash running around,
อ่า
Roy Hassip.
อ๋อโอเค 150ยูโร
So what's that for? That's about Hoke Pan Ba.
นะคะ ก็เขาบอกว่าถ้าคุณเอาหมามาเดินนะคะ ต้อง control หมาของคุณด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าหมาpoop นะคะหมาอึหมาขี้นั่นเองนะคะ คุณต้องเก็บ ถ้าคุณไม่เก็บนะคะ150ยูโรนะ ต้องจ่ายเขานะโอเค เพื่อความสวยของทุกคนที่ได้มาท่องเที่ยวนะคะ บรรยากาศดีค่ะ มีฝนตกเล็กๆนะคะ เหมือนเรามีสปริงเกอร์นั่นเองนะคะ แต่ว่าไม่หนาวนะคะ เพราะว่ามันไม่มีลมนะคะ Don't have wind, not หนาว
Lek no wind.
<laughs> โอ้ยดูนกนก
Fresh.
You see?
Yeah.
นกนะคะโร บิน
You're my glad humans.
โรบินยะ
My glue humans. Yeah.
เห็นนกน้อยตัวนี้ไหมคะ โรบินนะคะ เป็นนกแห่งความโชคดีนะคะ เขาไม่กลัวนะคะ เนี่ยเขาอยู่ใกล้ๆเรานะคะ น่ารักมากไปแล้วอยู่นู่นนะคะ เป็นต้นไม้ไปแล้ว นี่เห็นนะคะ โรบินนะคะ อยู่ข้างบนนู้นน่ารักน่ารักนะ
You're on camera. Don't poop.
<laughs> Don't poop, don't poop. <laughs> โอเค นั่นไปนะคะ
Let me switch hands. Hold on.
ฮะ
Let me switch hands.
Yeah, I
There you go.
need the hand in the
You need a hand in there.
pocket.
Okay.
<laughs>
All right.
Save นะคะ save ไม้มือนะคะ อันโน้นนะคะเขาก็จะมีที่ไว้ให้เด็กนะคะเล่นตลอดเส้นทางเลยนะคะ น้องมายาก็นู่นนะคะ
Oh, the wood rolls as well.
ถ้าธรรมดานะคะถ้าธรรมดามันก็ไม่ใช่น้องมายานะคะ
It's not just walking on the rope.
อือฮึ
The log rolls as well, which makes it, yeah.
เอา show people เดี๋ยว I want to take picture she take picture she หน่อยนะคะ
Row on.
ระวังระวัง
And it's slippy and it rolls.
Slippery ระวัง เฮ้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 โอ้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 โห <laughs> Good for you. โอเค ไปสถานีต่อไป
Now you have the next one, the rope bridge.
Next one next one. โอเค ได้
That was nine.
อเลียนนั่นมายา <laughs> โอเค take picture with the อเลียนโอเค one two three เฮ้โอเค ได้ <laughs> โอเคนะคะความสุขของคุณแม่นะคะไปสถานที่อันนี้อะไรอ่ะ ฮะ
Work our way through the forest.
เออเฮือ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 เอา part from part to monkey ใช่ไหมอันนี้
Told you, 50% monkey.
50% monkey <laughs> ไปต่อไปต่อไป เออเออเฮือเออเฮือสนุกแหละงานนี้เอาไหวไหมไหวไหมไหวไหม
That will be slippery, Rawong.
เฮ้ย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 เย้เย้
I'll shove her.
ฮะ อ้าวนะคะก็เดี๋ยวมีผู้สนับสนุนนะคะเอาในการเล่นครั้งนี้นะคะ
Higher, higher,
หายเออหายเออ
higher,
หายเออ วิฮาว
higher.
วิฮาว นะคะก็ผ่านมานะคะหลายด่านเลยนะคะที่เล่นมานะคะอ้าว higher higher enough enough <laughs> สนุก กันใหญ่เลย
I feel like I'm on a roller coaster.
โอเคนะคะก็ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะก็มีสนามให้น้องๆเด็กๆได้เล่นนะคะ โอเค Hey go to มายานะคะเนี่ยค่ะเขาก็จะพาเด็กๆมาเดินเล่นแล้วก็น้องหมานะคะมาเดินเล่นแบบนี้ Beautiful ก็ยังอีกไปอีกได้ไกลเลยนะคะนั่นนะ Beautiful so much.
They're all quiet now. In summertime, there'll be all flowers in these circles.
เนี่ยค่ะ ถ้าช่วงเป็นช่วงหน้าร้อนนะคะ summer นะ ก็จะมี <laughs> ดอกไม้นะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะปลูกขึ้นเต็มไปหมดเลยนะคะเนี่ย ตรงนั้นก็จะเป็น flower
Flower.
They put on flower นะคะ ถ้าเป็นช่วง summer นะคะ ดอกไม้เยอะมากนะคะ ประเทศไอร์แลนด์นะคะ เหมาะกับ
Can I play with that?
การปลูกดอกไม้
Might have to put them now because the Nam Kane will kill them.
Yeah.
So they'll wait till February, March, and then they'll start planting and they'll come out in April, May.
ใช่ ค่ะก็มีเก้าอี้ไว้ให้นั่งตลอดทางเลยนะคะ
Hello.
Hello <laughs> เอานะคะเนี่ยค่ะหญ้าเขาก็จะเขียวๆแบบนี้นะคะ ไม่ต้องรดน้ำเลย Don't have sprinkler. The rain same sprinkler.
Sprinkle. Very noom.
Yeah. เอา
Mac noom.
เอานั่น ได้เล่นตลอดทางนะคะ มีความสุขนางแหละ <laughs> ถ้าเดินเล่นมีแต่ดอกไม้ไม่มีของเล่นนี่โอ้ยนางบอกว่าโอ้ยอยากกลับบ้านหนูจะกลับบ้านหนูจะกลับบ้านอะไรประมาณนี้เลยนะคะเอาเอาเอาเล่นไปเอาเออ
This could be our
Yay!
<laughs> What is that?
workout regime, huh?
What is that?
Let's go find out.
Huh?
I still can't wait for Sonic.
Let's go find out.
Oh, my favorite shadow.
Oh, yeah. Good.
Come on, let's go.
Uh-huh. Let's go.
There's a path over there. I think we can
Yeah.
There's a path.
Wanna take a grab.
Huh?
There is a footpath.
Oh, yeah. We have footbath, Maya.
Oh yeah, that's what I told you.
<laughs> Oh, good for you. นี่เป็นสวนสาธารณะในเมือง Longford ประเทศไอร์แลนด์นะคะ
All right, you're not allowed.
อ่าฮะ
You're my allowed have these dogs here unless they have the mask
อ่าฮะ
and a collar
อือฮึ
and an adult holding them.
อ่า
If they hear, they better be masked.
อ่า
That's the was like the clock thing for east, south, west. This way is
That's better than Moan.
east.
Better than Moan.
<laughs> Yeah, okay.
East.
Oh,
Moan, I was glue.
uh-huh.
<laughs>
This.
Oh, the beautiful same
They'll come. Rosebush type thing.
Look.
oh, nice นะ คะ
Look, you can wait. You can see one starting to come back alive.
อันนี้เป็นดอกกุหลาบ
This is
นะคะช่วงหน้าหนาวนะคะ
E for east.
ดอกกุหลาบก็จะเป็น
East.
ประมาณนี้นะคะ What is that?
No, it's more than that,
อ่า
Maya.
This is S for salt.
No, you're not right.
Same the watch,
Because that would make N for north.
the time, for the time,
Another S.
Exactly.
make the time.
No, there's something else.
Another S and an I.
There's not. Because you know what north is.
เหมือนนาฬิกาเลยนะคะ
East. That would be west, not south.
อ่า
No, it's something else.
Oh, look, it's a face.
หืม What is that, Maya?
Mm-hmm.
It's a face.
What is fish? Ah, face same you.
Ah, here's the words.
Oh, same you.
The Malstone Circus Circle sculpture.
หืม
It's called Maiwela, made by blah blah blah.
อืม
Oh,
Make here.
they made it in Songpan for the new millennium.
Ah, Malinian.
Commissioned by Longford. It's just art.
Ah.
Someone just made it for art. For fun, for lolling.
Ah. Oh, for funny.
No, not funny.
Okay.
It's for art.
อ่ะ Ash Ash
Makes why? Just makes why.
อ่าทำสวยนะคะ ไว้โชว์นั่นเองนะคะอู้
Wait, Philip.
Do. See ya.
Is it good, Maya?
Yeah, but I want to try the other one.
See? Your ass and your legs.
อ่า
I see.
Ooh, what's this?
What is this? What is this?
Where do my leg go? Like this?
Yeah.
อ่ะอ่ะ
Look, it's a rowing machine. It does your legs and your shoulders. You use your body weight. Now, you're too short. You should be doing... Now, from there, pull it back.
<laughs>
Sit up. Hold it. No, put your feet there. Put your moor here. You can't reach.
Yeah.
You're bigger. Where can you reach?
<laughs>
All right. Two hands. Well, you did walk in the grass. Look, there's another play park over there. Look.
นะ
Can we go there,
Over there.
อ๋อ มี play park ด้วยนะ
please?
คะข้างในนะคะ
Let's have a look.
เดี๋ยวเราไปดู play park กัน
Yeah.
นู่นตรงนู่นเลยนะคะ
Yeah, go look.
โอ้โอเค โอเค
Put your hands in your pockets. Keep your...
4.
Obviously, people don't listen to it.
ห้าม feed the dog the duck นะคะนี่นะคะ ตรงนี้ เขาเลี้ยงเป็ด
Yeah, and they all, and as soon as they see you,
นะคะเขาบอกว่า
they come right over. Yeah.
<laughs> ห้ามให้อาหารเป็ดนะคะ ห้าม feed the duck
Seeds. Oh, look, there's more over there.
นะ
They think you've got a hand. They're all coming over. So obviously, Mac people
เออ
5,
feed the ducks.
เออ
Nobody listens.
7, 8, 9,
They all give out food.
11, 12.
<laughs> โอ้ยนะคะเข้ามาเยอะเลยนะคะ
The bird seed.
11. 11.
เยอะเลย
They're all shouting for give me some food.
Hello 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 นะคะอันนี้เป็
12.
ดต่างประเทศนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ไม่เหมือนเป็ดที่ประเทศไทยนะคะ นู่นนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย
So cute.
And they're swimming.
ตรงนี้ก็จะเป็น
Yeah, look.
Longford นะคะ
Weights, swimming,
weight swimming
football or something,
football something นะคะตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นโรงยิมประจำ
and basketball.
Longford นะคะ What is that นี่ go
Huh?
เนี่ย
County Longford.
It's Co, not go. Longford Sports and Leisure Centre.
อ๋อนะคะ เป็นเหมือนศูนย์กีฬานะคะ ที่เมือง Longford นั่นเองนะคะ แล้วตรงนู้นก็จะมีเด็กๆนะคะ ที่เล่นของเด็กๆ แล้วก็เป็นพวกฟุตบอลนะคะ เดี๋ยวเราจะขอ
It's not for public.
จบ การไลฟ์ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เพราะว่าการถ่ายรูปเด็กๆนะคะ การถ่ายรูปบุคคลที่ 3 ค่อนข้างลำบากนิดนึงนะคะ ขอจบการพาทัวร์ The สวนสาธารณะประจำ Longford ประเทศไอร์แลนด์ไว้เท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย